แล้วกูจะทำอะไร
ดูสิครับทำอะไรขุดดินมั้งอยากขับไหมครับโบอยากขับไหมครับ ขับเป็นไหม
เป็น
ไหน ขับเป็นไหม
เป็น
จริงอะ เทอร์โบคว้างไปไกลเร็วตัวอยู่ไกลไม่ได้กินกินไม่ถึงเออนั่นแหละ แวนโยพาน้องดูดูอะไรครับ
ปลาครับ
โอ้โหอ้วนเลยครับ
ช่อนครับปลาช่อน
ตัวสั้นอ้วนๆไงไม่รู้ครับป้อมๆอันนี้มาจากรถแมคโครนะครับแมคโครขุดมามันเลยขึ้นมาจากนาครับ
ตัวกล้าจับไหม กล้าจับไหม
ไหนกระเทียมไหนโชว์โชว์กระเทียมให้ดูหน่อยลูกใหญ่ไหม
ใหญ่
ไหนไม่เห็นลูกมันเลย โอ้เอาไหนลองคว้างสิ โอ้โห นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างกามอง
ขยอขยแย
ในการโตไปเลย พูด เอเลยวิ่งไป ไปวิตาอะไร
อืมไม่ได้ถ่ายเพราะถือโทรศัพท์เฉย
นี่คือจะจับตายค่ะใคร
ถ่ายหมา
ตายท้อง
<laughs>
ไม่ต้องตาย
ครับครับ
มันไม่มีควันออกมาตรงเนี้ย ที่ก้นควันน่ะทำไม
อะไรครับ ไหน
มันไม่มีควันออกมาเนี่ยตรงเนี้ยที่ ที่ ควันไม่อะไร
อะไรอ่ะ
ห้องน้ำ
<laughs>
เพราะ
อ๋อครับสวนชินโจครับ ดูแมคโครครับเทอร์โบดูแมคโครใช่ไหมครับ ชอบไหมครับ
เพราะ เพราะตรงนั้น
มีอะไรครับ เฮ้ยรถแมคโครทำไมจอดอย่างนั้นล่ะ
แล้วกูจะทำอะไร
ดูสิครับทำอะไรขุดดินมั้ง อยากขับไหมครับโบอยากขับไหมครับ ขับเป็นไหม
เป็น
ไหน ขับเป็นไหม
เป็น
จริงอ่ะ
จริง
โอ้
ไป ไปเห็นปืนสีทอง
ครับ
เอาไปซื้อปืนสีทอง
ไปไหน
ปืนสีทอง
หือ ไปครับ
ทำไมไม่มีปืนสี
โอ้ของพี่แมนยูของพี่ชินโจครับเดี๋ยวค่อยเล่น
อันนี้ พ่อมันยิงตายเหรอ
ครับ
เอาไว้ยิงหมาป่า
ครับ ชอบไหมครับ
ไอ้ลุงสูไม่อยู่
ฮะ
ไอ้ลุงสูไม่อยู่
ลงทุนไปซื้อของเดี๋ยวมาครับ
ก็ทำไมไม่กินช้า
ชิงช้าเล่นชิงช้าไหมเดี๋ยวค่อยเล่น แต่ว่าตกบันไดนะ รองเท้าอยู่ไหนอ่ะ
อยากเล่นช้า
มันร้อนเดี๋ยวค่อยเล่น อืม
เล่นสิ พ่อ พาโบไปดูปืนหน่อยสิ
อืมเอาอยากดูปืนครับเอา เอา ปืนพังแล้ว อืมปืนพังแล้ว ครับ
ข้างในของพี่จิงโจ้
อันนั้นแหละของพี่ชินโจ
เนี่ย
ครับ
นี่ของพี่จิงโจ้ไม่ของพี่แมนยูค่ะ
ครับ
ไม่ของพี่ดู
ครับ
ของไม่ดูกัน ของพี่จิงโจ้
โอ้มาดูรถแมคโครดีกว่าไป ดังไหม ไหนกระเทียมไหนโชว์โชว์กระเทียมให้ดูหน่อยลูกใหญ่ไหม
ลูกใหญ่
ไหนไม่เห็นลูกเลย โอ้เอาไหนลองคว้างสิ โอ้โห แอบมาเล่นของพี่
ไม่เห็นใหญ่เลย
ฮะ
ไม่เห็นใหญ่
อ่า
อะไรอ่ะ
กระเทียมนั่นแหละคว้างเลย อ้าวไม่แตกคว้างแตกเอาใหม่เอาลูกใหม่ลูกใหม่ เอาลูกใหม่เร็ว เอาลูกใหม่ครับเอาลูกใหม่ โอ้โห โอ้โห โอ้โหทำไมมันลังแรงกว่าลูกนั้นอีก อันนี้ลูกใหญ่พี่กระจังไม่ได้มาเล่นด้วยเนาะ ลูกใหญ่เลยกระเทียมใหญ่โอ้โห เกลื่อนกลาดเลยครับกระเทียมครับ เอาแตกแล้ว หมดแล้วเอาลูกใหม่ครับลูกใหม่ น้ำลายก็ไหลครับ เอาขว้าง โอ้โห
ถ้าบ้านคุณ
ขว้างให้มันแตกตรงนี้เลยมันจะได้เก็บง่ายๆ เอาโยนขว้างขว้างขว้างเฮ้ยใคร ขว้างขว้าง ขว้างเร็ว โอ้รถใครมาหนูน่ะ มีรถใครมาครับ ไม่รู้เหมือนกัน เทอร์โบเล่นอะไรครับนู่นไปดูแมคโครแล้วนู่นน่ะ ไหนอยากดูแมคโครอ่ะเทอร์โบ ไหนอยากดูแมค โอ้แมคโคร
เราจะขึ้นยังไงอ่ะพ่อ
อะ
เราจะขึ้นยังไง
เดี๋ยวเราเขาขี่มาให้ขึ้นต ตอนนี้ไปไม่ได้ครับตอนนี้มันเละอยู่ อะ
แม่เหนื่อยกันยัง
เดี๋ยวศูนย์มาครับ เดี๋ยวพี่โจก็มาครับมาอยู่กับพ่อก่อนมามานี่ โห มานี่คว้างไปนี่คว้างไปทางนู้น โอ้โห นู่นคว้างใส่รถแมคโครนู่น น้ำลายไหลครับเทอร์โบน้ำลายไหลครับเออหยดแล้วครับเยิ้มครับเยิ้มโอ้โห <laughs> อ่าหมดแล้วครับหมดแล้ว
ยัง
อ้าวไหน ไม่เล่นดินเศษนี้ไม่เล่นเอาเอาแต่เอาแต่ตัวกระเทียมมาเล่นดิครับ
อย่าดูเลย
อะ
อย่าดูแดงแดง
เออเหลือลูกสีแดงๆสีขาวด้วยเนาะ เอาเล่นเลยครับ โอ้น้ำลายก็เยิ้มครับ เอาเอาออกมาเล่นดิครับฟางหมดซะ เอา โอ้ โอ้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านพี่ชินโจแล้ว โอ้โหเลย นู่นคว้างไปทางนู้นคว้างไปรถแบคโฮนู่น ฮะ ไปไหนครับมานี่เร็วมานี่เร็ว ครับตอนนี้แมคโครขุดหลุมเพื่อทำ ร่องน้ำนะครับ ทำบ่อทำขอบทางเดินครับ รอชมครับตอนเสร็จแล้วจะเป็นยังไง แมนยูพาน้องดูดูอะไรครับ
ปลาครับ
โอ้โห อ้วนเลยครับ
ช่อนครับปลาช่อน
ตัว สั้นอ้วนๆยังไงไม่รู้ครับป้อม
ตัวกล้าจับไหม กล้าจับไหม
อันนี้มาจากรถแมคโครนะครับแมคโครขุดมามันเลยขึ้นมาจากนาครับ แล้วเราก็มาดูครับนี่ครับ ส่วนไปให้อาหารแมนยู เออไปขอขอพี่แมนยูให้อาหารปลาด้วยเร็ว เดี๋ยวกำหวานเลย เออ เออเอา ช่วยให้อาหารปลาครับ นี่ อ้าว เทอร์โบเอาดิ หยิบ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  หยิบให้ปลา โอ้โห นู่นมีพี่แมนยูพาน้องเล่นครับพาน้องอาหารมา นี่ครับ กี่กำใหญ่ๆดิกำเยอะๆดิ อืม โอ้โหปลาครับ ขึ้นมากินน้ำตื้นเลยครับ อืม เอาเลยเอาเลยครับหยิบเอา โอ้โหปลานะครับนี่ปลานิลครับ นี่ครับเรียกมาเยอะ เออเอาเร็ว หวานเร็วๆปลามาเยอะแล้วเทอร์โบโยนโยนโยน โอ้ขนาดน้ำตื้นมันยังขึ้นมาเลยครับนี่ แล้วหิวครับ อืม
เมื่อเช้าว่าไปตั้งเยอะ
อ่ะ เอาโยนให้ปลาเร็ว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 เทอร์โบ เออทางโน้นยังไม่ได้กินทางโน้นยังไม่ได้กินโยนไปทางโน้นด้วยเออ โอ้โห ปลาอ้วนๆเลยครับเนี่ย เอา อ้าวเอาโตเร็วๆนะบอกปลาด้วยโตเร็วนะ อืม โอ้โห เอาเร็วให้ต่อเร็ว เทอร์โบคว้างไปไกลเร็วตัวอยู่ไกลไม่ได้กินกินไม่ถึงเออนั่นแหละ นู่นตัวอยู่ไกลไม่กินไม่ถึงเร็ว ฮะ
แล้วก็ใต้สะพานใต้หนึ่ง
อืมนู่นดูเพื่อนมันอยู่ให้นู่น ให้ไกลเทอร์โบให้ไกลเร็ว โอ้ย เต็มเรือแล้ว เออ เออ เอาเทอร์โบเร็ว ช่วยพี่แมนยูให้อาหารปลาหน่อยเร็วโอ้ โอ้ โอ้โหมันขึ้นมาถึงนี่เลยครับ โอ้โห อ่าอ่า เดี๋ยวเอาไม้กวาดกวาดอันนี้ลงเลยเนาะ อืม คว้างลงอย่าให้มันค้างเรือเลยครับเทอร์โบถ้ามันค้างเรือมันก็ไม่ได้ กินไม่ได้ครับ ฮะ อ่าเอาฝั่งนู้นได้ไปไปฝั่งนู้นได้ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นยังไม่ได้กินเลยโอ้เออ ฝั่งนี้ก็มีปลาครับเอา ขึ้นมาเหมือนกันครับ อืม
โอ้ยอยากล้าง
อ่าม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 าล้างมือ มาพอแล้ว ให้พี่แมนยูให้อาหาร มาเร็วไหนจะล้างมือ สนุกสิท่าชอบใช่ไหมล่ะ อืม โอ้โห ดูปริมาณปลานะครับ ปล่อยไว้นานแล้วครับแต่รุ่นใหญ่ก็หา แอบซ่อนอยู่ไหนไม่รู้ครับ ไป เอาเลยนี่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  นี่ไอ้ มาแล้วครับโอ้ โอ้ ค้างต้นไม้หมดเลยครับ ไป ไปล้างมือ นู่นน่ะโอ้ โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาเหอะ ที่รักตามอง
ขยอขยแย
ดอกแหล่